อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์ค่ะ วันที่เมฆมากเลย ไม่แน่ใจว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า วันนี้เราจะขับรถไปที่ฟาร์มที่ไร่ค่ะที่สระบุรี หวังว่าก็คงจะรถไม่ติด เพราะบางทีเนี่ยวันเสาร์นะคะ เส้นถนนมิตรภาพที่จะวิ่งไปสระบุรีเนี่ย รถค่อนข้างจะเยอะพอสมควรค่ะ วันนี้เราจะไปทางเส้นมอเตอร์เวย์เนาะ แล้วก็ขับวิ่งไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงที่ฟาร์มของเรา ดูจากสภาพถนนนะคะ ทางซ้ายมือเราก็จะเป็นเส้นถนนมอเตอร์เวย์ค่ะ เป็นเส้นมอเตอร์เวย์บางปะอินนะคะ น่าจะรถติดพอสมควรนะคะ วันนี้ดูจากการจราจรที่คับคั่งทั้งขาเข้าและขาออกค่ะ ทางซ้ายมือเรานะคะที่เห็นอยู่นั้นเป็นสวนสนุกร้างค่ะ แต่ว่าก็จะมีคนมาจัดงานคอนเสิร์ตนะคะ อย่างเช่นงาน Cat Expo Festival นะคะ ซึ่งเป็นงานแสดงดนตรีตอนกลางคืนค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีการเช่าสถานที่เพื่อจัดงานบ้างนะคะ แต่โดยรวมๆเนี่ยสถานที่นี้ก็คือเป็นสวนสนุกร้างมานานแล้วค่ะ ขับรถมาได้ระยะหนึ่งนะคะ เราก็มาเส้นทางเลี่ยงเมืองนะคะ อันนี้จะเป็นมอเตอร์เวย์สระบุรีค่ะ บางปะอินถึงนครราชสีมานะคะ เป็นโครงการก่อสร้างนะคะ ทางยกระดับมอเตอร์เวย์นะคะ ซึ่งโครงการก็มีการพัฒนาแล้วก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะสะดวกค่ะสำหรับผู้ที่จะออกไปทางเส้นนครราชสีมานะคะ เส้นนี้เนี่ยก็จะยิงตรงยาวไปเลยค่ะ จากเส้นมอเตอร์เวย์ค่ะที่เราทางลัดเข้ามานะคะ เราก็จะเข้ามาทางด้านหลังอของสวนที่เรากำลังจะไปสวนของเรานะคะ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่เลี่ยงทาง ถนนมิตรภาพค่ะ ซึ่งมันก็จะไปทะลุที่ตรงเขตตำบลทับกวางพอดีเลยค่ะ ซึ่งเส้นนี้นะคะก็จะมีเส้นมอเตอร์เวย์ในทางเลียบ วิ่งตัดผ่านเส้นนี้เหมือนกันนะคะ ก็จะผ่านในช่วงของ ตำบลชำผักแพ้วนะคะ ซึ่งจะมีเส้นมอเตอร์เวย์ในทางลาบนะคะ หลังจากที่มอเตอร์เวย์ทางยกระดับลงมานะคะ ก็จะผ่านเส้นทางนี้ซึ่งจะตัดผ่านเส้นทางนี้ออกไปนครราชสีมาได้เช่นกันค่ะ ขับมาเรื่อยๆค่ะ เราก็จะเข้าเส้น ตำบลทับกวางแล้วค่ะ ทางขวามือนะคะก็จะเป็นศูนย์ศาสนาของญี่ปุ่นก็คือศูนย์โยเลนะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายรูปมานะคะ เพราะว่าเขาปิดไม่ให้คนข้างนอกเข้าไป Welcome you guys to my farm. Uh, this farm we have about seven houses. So the house is made from the wood. So me and my father love the country style. So I will show you the overview of our farm. So let's take a look. แล้วเราก็มาถึงไร่ของเราค่ะ ลักษณะบ้านนะคะจะเป็นบ้านปีกไม้ค่ะ เพราะว่าจะชอบเป็นบ้านเกี่ยวกับบ้านไม้ๆกันนะคะ ทั้งเพชรและคุณพ่อก็จะชอบแบบนี้เนาะ มันจะดูเป็นเหมือนแนว country style นิดนึงไหม แต่ว่าก็คือพวกเกวียนพวกอะไรพวกนี้ค่ะ เราซื้อมาจาก สุพรรณบุรีค่ะ ก็ขับรถไปกันนะคะ แล้วก็ไปหาซื้อมาตกแต่งในที่ไร่ของเรานะคะ ไร่นี้ก็จะมีบ้านทั้งหมดอยู่เจ็ดหลังค่ะ